ก็ เช้าละ ตอนนี้ จะ8 โมงแล้ว เราทานกาแฟทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ที่แรกที่เราไปกันจะเป็นเนินพระพุทธเจ้า เป็นไงตามเรามา ตอนนี้เราเข้ามาถึงด้านในของเนินพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ก็ด้านในจะมีองค์พระ องค์พระที่ทุกคนเห็นเนี่ย จะมีความสูง 13.5 เมตร น้ำหนัก 1,500 ตัน สร้างขึ้นโดยสถาปนิกชาวญี่ปุ่นครับผม ชื่อทาดาโอะอันโดะนะครับ ที่สถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นมาครับ เพราะว่า อยากให้ผู้มาเยี่ยมชมครับ เยี่ยมชมพระพุทธศาสนา ท่ามกลางความสงบอย่างแท้จริง ซึ่งในฤดูร้อนเนี่ย ด้านนอกครับผมจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ทั้งหมดเลย วันนี้วันที่ 14 พอดีก็ได้มาไหว้พระทำบุญพอดีเลย ก็อธิษฐานแล้วก็โยนเงิน ลงไปในกล่องของเขาเนาะแบบที่เหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่โยนเหรียญอะไรอย่างเงี้ยให้ตกลงไปในร่องของกล่อง
ใช่ครับ ก็ ดีเนาะเป็นแบบ
ใช่
ได้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งตามแบบฉบับของคนญี่ปุ่นใช่ครับ
ความเชื่อเนาะ อืม
ถ้าเกิดว่ามาในฤดูร้อนเนาะ บริเวณทุ่งโดยรอบตรงเนี้ย จะมีแต่ ดอกลาเวนเดอร์ ครับ ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยกลิ่นของมันอาจจะให้ความสงบ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนหลับยากอะไรอย่างเงี้ย ด้วยกลิ่นของดอกเขาครับ จะทำให้หลับง่ายขึ้นด้วย เราเยี่ยมชมสักการะ องค์พระในเนินพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนอกก็จะมีพวกแบบ รูปปั้นของโมอาอย่างเงี้ย เราสามารถมาถ่ายรูป เก็บบรรยากาศได้อีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับเนิน แห่งพระพุทธเจ้านะครับ ท่านไหนอยากสัมผัสบรรยากาศแบบที่มันมีหิมะอย่างนี้ก็ มาในช่วงฤดูหนาว หรือท่านไหนอยากจะ เจอดอกลาเวนเดอร์หรือทุ่งลาเวนเดอร์ครับ ให้มาในช่วงมิถุนากรกฎาครับ อันนี้ก็จะเป็น สัมผัสความสวยงามความสงบ คนละแบบกัน เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงศาลเจ้า hokkaido นะครับ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่แบบหลายคนคุ้นเคยกันที่ประเทศญี่ปุ่นทางเข้าศาลเจ้าจะเป็นแบบประตูแบบนี้หมดเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ข้างในจะเป็นแบบ ต้นไม้ สูง มาก นี่ครับ สวยมาก
ถ่ายขึ้นไปเห็นต้นไม้
เนี่ย
ต้นไม้คือใหญ่มากเยอะมาก
เหมือนเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ป่ะ
ใช่น่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาชำระนะครับชำระล้างกัน ก็วิธีการทางนี้เลย
ให้ล้างมือประมาณนี้ก่อนเข้า
ล้างใช่ล้างมือซ้ายล้างมือขวาล้างปากแล้วก็ล้างมือซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนล้างตัวแหละ แล้วก็วางคืนนะครับแต่ตรงนี้คือ ตอนนี้คือจะ ไม่มีกระบวยนะครับเราก็ ทำการล้างด้วยแบบ ล้างด้วยน้ำไม้ไผ่ที่เขาไหลมาเลย
น้ำเย็นมาก
ก็ ครับ ล้างมือซ้ายก่อน ล้างมือขวาก่อน ครับผม แล้วก็ล้างปาก ประมาณนี้คร่าวๆ
เย็นมาก
ก็ในศาลเจ้า hokkaido นะครับผม จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาว hokkaido โดยเป็นศาสนาของชินโตครับ ตรงเนี้ย เห็นชาวญี่ปุ่นเขามาแบบ โค้งคำนับขอพรกัน ด้านหลังนี้จะเป็นศาลเจ้าแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโซนเครื่องรางนะครับในศาลเจ้า
คล้ายกับที่เคยมี
เขาจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น Total Protection เดินทางปลอดภัยก็มี นะครับ โอเค เราได้เครื่องรางมาคนละอันกับแซนดี้นะครับ คนละหนึ่งอัน เราเลือกเครื่องรางที่เป็นแบบ ปกป้องคุ้มครองใช่
พอ
เพราะ เราเดินทางกันบ่อย เที่ยวกันบ่อย ก็เลยแบบ เลือกตัวนี้ดีกว่า มีการคุ้มครอง มีการอะไรเป็น ที่ยึดเหนี่ยวทางใจเนาะ ให้เราสบายใจอะไรอย่างนี้
จริงๆอ่ะเคยมีคนอ่ะให้ซันนี่มาเว้ย
ก็
แบบไม่รู้ว่าได้มาจากไหนมันเป็นแบบนี้เลย สีแดงแดงส้มๆอันเนี้ยแหละ เออเคยได้มาแล้วอันนี้นะ แล้วนี่ก็ใช้จนแบบว่าตัวสายมันอะยืดแบบ แทบจะครึ่งเมตรได้มั้ง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราไม่รู้ว่าความหมายมันด้วย วันนี้ก็คือได้มาเจอแล้วว่ามันคือ เครื่องราง แล้วหาต้นตอไม่ได้ด้วยนะว่าใครให้
น่าจะลืมไปแล้ว
หลายปีแล้ว
ก็จากที่สอบถามและได้ข้อมูลมานะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย จะมีหลากหลายศาสนาเลย และเขายังนับถือเทพเจ้าเลยอย่างนี้กันอยู่ โดยที่แบบ วัยรุ่นสมัยใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนน่ะ เขาบอกว่าเขา ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย แต่ว่าเวลาขอพรหรือขอให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็ยังจะมาศาลเจ้า พวกนี้ขอพรอยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน อันนี้ซื้อมาจากตู้กดน้ำ จะเป็นน้ำส้มเจลลี่ เดี๋ยวลองชิม เขาบอกให้เขย่าก่อน
ไปเลยครั้งที่5แล้วไปเลย
โอ้ มันเหมือนเจลลี่จริงๆแบบ มันมีความหนืดของเขาอยู่ เป็นส้มแล้วก็มีเจลลี่อยู่ข้างใน อร่อยสดชื่นไม่ได้หวานมากนะแซนดี้ลอง อันนี้อร่อยอยู่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่คลองประวัติศาสตร์เป็นคลองโอตารุนะครับ สมัยก่อนเนี่ยโอตารุจะเป็นเมืองท่าเมืองหลักเลยครับที่หันออกจากปากอ่าวอิชิการินะครับแต่ตอนนี้คือเขาได้เปลี่ยนเมืองท่าใหม่ละซึ่งคลองเขายังเป็นอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับตอนนี้มันคลองโอตารุที่คนนิยมมาถ่ายรูปเล่นกัน อ๋อ นี่สามารถซื้อตั๋ว ลงเรือ ชมคลองได้นะครับเขามีบริการอยู่ ก็เดินมาจากคลองโอตารุนะครับกำลังจะกลับขึ้นรถเลยเจอคุณลุง ขายมันเผาอยู่ ครับ โอไฮโอโอจิซัง
おじさん。 <laughs> こんにちは。
こんにちは ก็ซื้อคุณลุงครับ500 เยน ครับอันนี้เป็นมันเผานะครับ
Japanese 焼き芋。
ยากิโมะ
焼き芋。
อ๋อเขาเรียกว่ายากิโมะนะครับตอนนี้จะ Japanese ใครมาเที่ยวคลองโอตารุนะครับผมเดินกลับมาลานจอดรถสามารถอุดหนุนคุณลุงได้นะครับ มา เรามาลองกินมันเผาคุณลุงกัน อันนี้เราซื้อ
500 เยน
500 เยนอันเล็ก
อันใหญ่
อันเล็ก300อันใหญ่500เรากลัวกินไม่อิ่มเลยซื้อ อันใหญ่มาเดี๋ยวลองดู
อุ้ย หักง่ายมาก
มันก็ต้องร้อนเนาะควันขึ้นเชียว
หอมมากค่ะ
เดี๋ยวลองกินดูนะ
อร่อยปะ
หวานกว่าที่ขายในห้างเยอะ จริงลองดิลอง
ห้าง ห้างที่ไทยนะ
ห้างที่ไทย <laughs> ใช่ฮะ หวานกว่าที่ขายในห้างที่ไทยเยอะ
อืมอร่อย
หวานจริง
อร่อยมาก
อันนี้โอเค อันนี้ก็แนะนำซื้อได้อร่อย มาไม่ไกลจากคลองโอตารุนะครับ มันจะเป็นร้านเลอเตา เป็นอาคารของเลอเตาเลยแหละ ก็เราสามารถเข้าไปแล้วทะลุตัวอาคารไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะ ทานขนมทานอะไรของเลอเตาเนี่ยก็คือได้เลยในนี้ได้เลย จะมีแบบที่ให้นั่งทานเต็มไปหมดเลย แล้วเราสามารถทะลุออกไปข้างนอกได้ครับ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายนะ เราจะไป ถึงพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี แล้วก็มีไอติม8สีได้เลย ก็สามารถซื้อทานกันได้ เลี้ยวซ้ายออกจากเลอเตาเมื่อกี้ครับ มันจะมีแบบร้าน พวกวิลเลจตัวการ์ตูนมิฟฟี่ เป็นตัวกระต่ายมิฟฟี่วิลเลจเนาะสโนปี้วิลเลจก็มี ครับ แล้วก็มีพวกโรงงานแก้ว พวกโรงงานเป่าแก้ว ก็ เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเกิดมีเวลาว่างมาดู มาเลือกดูได้ หรือจะเป็นของซื้อของฝาก หรือถ้าเกิดชอบก็เข้าไปแวะชมร้านเขาได้ครับนะครับ เป็นจุดมุ่งหมายของเราก็คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ไป เข้ามาด้านในแล้ว อันนี้คือเขาตั้งต้อนรับเราเลย
น่ารักมาก
มีให้เลือกเยอะมากก็คือแต่ละแบบแต่ละดีไซน์อะครับผม คือดีไซน์เหมือนกันนะ แต่เพลงไม่เหมือนกัน เราต้องดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราชอบอันไหนนะครับ ตกลงเราซื้อเป็น แบบนี้เนาะเป็นน้องแมว3ตัวเพราะว่าที่บ้านเราก็มีน้องแมว3ตัวเหมือนกัน ก็เป็นความทรงจำดีๆที่แบบว่าเอ้ยเราครั้งหนึ่งเคยมา hokkaido เนาะ อันนี้เป็นของเลอเตา เป็นตัวนี้เป็น limited อันนี้ไง ฟูวาฟัว ซูเฟ่ออมเล็ต540 เยนเดี๋ยวลองกินดูบอกให้ เรารอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันเหลือ2ชิ้นแต่เราจะกินชิ้นหนึ่งก่อน มากินกันว่าของเขาอร่อยไหม อันนี้หน้าตาคนอยากกินนี่
อยากได้ มัน น่ากินมาก เนี่ย
Yes, this and this. โอเคมีสั่งไอติมไปด้วย ก็เดี๋ยว รอเขาแป๊บหนึ่ง
แล้วเขามีบัตรสะสมแต้มให้ด้วยนะ
แต่ถ้าเกิดใครจะมากินอีกก็จะมีบัตรสะสมแต้มให้แต่ว่าของเรา น่าจะไม่ได้มาเร็วๆนี้
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
โอเค โอเค
ありがとうございます。
อาริกาโต
ありがとうございます。Thank you. すいません、お待たせしました。
ได้มาแล้ว อันนี้เป็นไอติมนม hokkaido นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ซูเฟล่ เราไปกินกันบนรถ
โอเค
โอ้ยระวังลื่น
เราได้ทั้งไอติมทั้งซูเฟ่มาละ ขอ ลองกินไอติมหน่อยสิ
ระวังตกหลุม อร่อยไหม
อร่อย รสชาติ feeling ไอศครีมแต่ว่า
เอ้า
feeling ของรสชาติมันอะคล้ายๆแบบนมอัดเม็ดอะ แต่เป็น feeling ไอศครีม อร่อย แบ่งกันกิน
อืม วันเอ้ย วันนี้เริ่มร้อนแล้วไอติมละลายเร็วมาก
กินเร็วมาก
หืม
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานช็อกโกแลต ชิโรอิโคอิบิสึนะครับ เป็นช็อกโกแลตที่แบบ คนไทยหลายๆคนเนี่ยแบบซื้อกลับบ้านเป็นของฝากกัน โรงงานเขานี่คือโรงงานเขาเลยนะ โรงงานเขาค่อนข้างใหญ่โตมากแล้วแบบ เขาจัดโรงงานที่ เป็น feeling ที่แบบคล้ายๆอ่ะ คล้ายๆปราสาท ยุโรปอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ มี soft serve ตกแต่งด้วยรถ เป็นสวน เป็น garden ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกัน ไป อ๋อ ข้างในเขาก็หรูหราอลังการเนาะ เราไปซื้อของฝากกันดีกว่าไป เนี่ยฮะ อันเนี้ยในตำนานเลย แบบนี้เลย แต่เขาไม่ได้มีแค่รสนี้นะ เขาจะมีแบบช็อกโกแลตอะไรด้วย โอเค เดี๋ยวดูพวกกล่องใหญ่พวกอะไรไปดีกว่า เดี๋ยวผมเลือกของแป๊บนึงนะ ก็ ทางเรา ซื้อของมาบางส่วน ก็มาถึงที่แล้วเนาะ แล้วแบบ โรงงานชิโรอิ โคอิบิสึเนี่ย ไม่ได้มีแค่ขายช็อกโกแลตนะ ยังสามารถเยี่ยมชมโรงงานได้ด้วย แล้วก็จะมีสวนแบบ สวนให้พวกเด็กๆวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบ soft serve ไอศกรีม พวก เครื่องดื่มอะไรก็มีจำหน่าย แล้วก็สามารถนั่งทานหน้าสวนได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้ว ซื้อของเรียบร้อยไปกันต่อดีกว่า ก็เรามาถึงโรงแรมเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินกลับประเทศไทยกัน ก็มาดูบรรยากาศ hokkaido ที่เป็น ค่ำคืน ที่เป็นกลางคืน คืนสุดท้ายเนาะที่เราจะอยู่ นี่ฮะ ความรู้สึกมันคือว่าแอบวิววิวก็คงจะคิดถึงประเทศนี้แหละ ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไม คนเราถึงชอบ มาที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าแบบประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ผู้คนอาหารการกิน สิ่งแปลกๆใหม่ๆที่เราได้ลองเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ผู้คนน่ารัก แล้วก็เพื่อนร่วมทริปครั้งนี้ คือดีจริงๆ ประทับใจมากครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับทริป hokkaido ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่ทำให้เราประทับใจได้ทุกวันตลอดการเดินทาง ทั้งบรรยากาศเป็นกันเองของผู้คน อาหารการกิน สวนสัตว์ที่น่ารัก สิ่งแปลกใหม่ที่เราได้พบเจอ ทุกอย่างเป็นความทรงจำดีๆที่ไม่รู้ลืม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ถ้ามีโอกาสแน่นอนว่าประเทศญี่ปุ่นจะเป็นประเทศแรกๆที่เราคิดถึง ส่วนทริปหน้าเราจะพาไปที่ไหนนั้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พะโล้ เต้าหู้ ฟูฟูแชนแนล สวัสดีครับ